อีกวันหนึ่งที่อาจจะรบกวนญาติโยมพุทธบริษัท ให้ฟังแบบรำคาญสักหน่อย เพราะว่าตามที่สังเกตตอนถามตอนกลางวันเห็นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทยังมีความเข้าใจในการเจริญกรรมฐานน้อยไป แต่ว่าก่อนที่จะพูดอย่างอื่น ก็ขอแนะนำความมุ่งหมายการเจริญกรรมฐานเสียก่อน การเจริญกรรมฐานทั้งหมดจะเป็นอันดับไหนก็ตาม พระพุทธเจ้ามีความต้องการให้บรรดาทุกคนเข้าถึงพระนิพพาน ทีนี้การเข้าถึงนิพพานอาจจะยังไม่แน่นอนนัก อันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัทยับยั้งการลงอบายภูมิไว้ก่อน มันจะหมายความว่าถ้าเราตายจากความเป็นคน เราก็ไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างต่ำแล้วกลับมาเป็นคนชั่วคราว โลกนี้จากนั้นก็ไปเทวโลกพรหมโลกปนิพพานต่อไป การปฏิบัติในการยับยั้งกันในการลงอบายภูมิก็มีหลักสามประการ ที่เรียกว่าตัดสังโยชน์สาม คือหนึ่งตัดสกายทิฏฐิ ที่มีความเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา หรือว่าพูดภาษาง่ายๆที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ตาย ข้อที่สองวิจิกิจฉา ตัดความสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ข้อที่สามศิลปตปรามาส ตัดการไม่รักษาศีลโดยจริงจัง นั่นก็หมายความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ใช้อนุสติห้าประการคือหนึ่งพุทธานุสติ นึกถึงพระพุทธเจ้า สองธรรมานุสตินึกถึงพระธรรม สามสังฆานุสตินึกถึงพระสงฆ์อันนี้เป็นข้อที่สองของสังโยชน์ เป็นว่าสังโยชน์ข้อที่สองนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนละได้แล้ว เพราะว่าไม่มีใครสงสัยในพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์มีความเชื่อมั่นมีศรัทธาในท่าน สำคัญข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ที่บางครั้งก็มีความรู้สึกว่าเราจะตายบางครั้งก็ไม่ยอมจะตาย รวมความให้ตัดสินใจยอมรับตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มีความเกิดขึ้นมาเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลางในที่สุดก็ต้องตายเหมือนกันหมด ก่อนจะตายแล้วก็ส่งความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นี่ตามที่พูดแล้วเมื่อคืน คือว่าแม้แต่มัตตกุณลีเทพบุตรท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวโดยความไม่เคารพ เพียงว่าคำผมคำพม่าต้องการท่านมาช่วยรักษาโรคให้หาย เพียงเท่านี้ท่านตายจากความเป็นคนก็เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ ท่านถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่มีความเคารพในพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความจริงใจ มีศรัทธาแท้เชื่อมั่นในท่าน ก็ถือว่าเป็นความดีที่ยับยั้งในการลงอบายภูมิได้จุดหนึ่ง นั่นหมายความว่าการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เราไม่ต้องลงอบายภูมิแน่ แต่ก็จะได้อาจจะได้เพราะชาติเดียว ถ้าชาติหน้าถ้ามีการพลาดพลั้งสามารถลงอบายภูมิได้ หรือเพื่อป้องกันไม่ต้องการลงอบายภูมิทุกชาติ ก็คือเพิ่มศีลอีกข้อหนึ่งที่เราศีลปตะปรามาส คือว่าไม่ประมาทในการรักษาศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้า ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนตั้งใจรักษาด้วยความเคารพ ถ้ารักษาศีลห้าด้วยความเคารพมีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะตายสักวันหนึ่ง ถ้ามีความรู้สึกครบถ้วนตามนี้ทุกคนชาตินี้ก็ไม่ลงนรก อีกกี่ชาติต่อไปก็ไม่ลงนรกเพราะว่าเป็นคุณธรรมของพระโสดาบัน ในตอนต้นก็ขอเกริ่นไว้แค่นี้เป็นการแนะนำกันว่าในการเจริญกรรมฐานอย่างน้อยสุด ให้ทุกคนคิดว่าเราจะไม่ต้องการลงอบายภูมิ ตอนนี้ไปก็ขอแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน วันนี้อาจจะพูดถึงวิปัสสนาญาณด้วย ในอันดับแรกก็ขอเริ่มสมถภาวนาไปก่อน ในอันดับแรกบรรดาท่านพุทธบริษัทการเจริญกรรมฐานมีสมาธิหลายขั้นคือคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิอัปปนามสมาธิ สำหรับอัปปนามสมาธิก็แบ่งเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ วันนี้ก็จะพูดเฉพาะรูปฌานจะเว้นอรูปฌาน สำหรับคณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย ตามที่บรรดาท่านทั้งหลาย เจริญกรรมฐานแล้วรู้ลมหายใจเข้าออก อันดับแรกท่านสอนกันเหมือนกันหมดให้รู้ลมหายใจเข้าออกก่อน เราหายใจเข้าก็รู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวก็ยาวก็สั้นหรือสั้นก็ทราบ มีการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกท่านเรียกว่าอานาปานุสติกรรมฐาน กรรมฐานกองนี้เป็นกรรมฐานใหญ่มากเป็นแม่บาทกรรมฐานทั้งหมด กรรมฐานจริงๆทั้งหมดมี40กอง อีก39กองขึ้นกับอานาปานุสติกรรมฐาน ไม่ว่าจะทำกรรมฐานกองใดก็ตามถ้าจะถึงฌานถ้าทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานจะเข้าถึงฌานไม่ได้ รวมความว่าอานาปานุสติกรรมฐานคุมกรรมฐานทั้งหมด เป็นอันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าออกนี่ถ้ามีคำภาวนา ก็ให้ภาวนาควบคู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทโธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้ารู้ลมหายใจเข้าออกด้วยรู้คำภาวนาด้วย ได้เวลาเล็กน้อยสักนาทีหนึ่งบ้าง2 นาทีบ้างอย่างมากก็3 นาที จิตก็เคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่นไปคิดอย่างอื่นเข้ามาแทน แต่ว่าพอรู้ตัวว่าเราละภาวนาเสร็จแล้วหรือละลมหายใจเข้าออกเสร็จแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ทำใหม่อย่างนี้ไม่ช้านักจิตก็เคลื่อนอีกอย่างนี้ท่านเรียกคณิกาสมาธิ เป็นสมาธิเล็กน้อยแต่คุณสมบัติของคณิกาสมาธิ จะคิดว่าไม่มีผลหลายหลายท่านบอกว่าทำจิตไม่สงบทำจิตไม่มีผลแล้วนั้นไม่จริง เพียงแค่ได้สมาธิเล็กน้อยเพียงเท่านี้สมมติว่าก่อนจะนอน เราภาวนาว่าพุทโธหายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าพุทโธด้วยความตั้งใจจริง ได้เพียงแค่ 2-3 ครั้งก็หลับ นี่พอตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกขึ้นนึกถึงลมหายใจเข้าออกนึกถึงคำภาวนา หายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าพุทโธเพียงแค่ 2-3 ครั้ง ก็มีกิจอื่นที่ต้องทำต่อไปวันหนึ่งได้เท่านี้ แต่ว่าทำประจำได้ทุกวันก่อนจะหลับได้หน่อยหนึ่ง ตื่นใหม่ๆได้หน่อยหนึ่งเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท การตายไปจากความเป็นคนท่านจะลงนรกไม่ได้ อย่างต่ำที่อยู่ของท่านก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกอันนี้เป็นคุณสมบัติของคณิกาสมาธิ ต่อไปถ้าเข้าถึงอุปจารสมาธิคือจิตเข้าถึงปีติ ปีติแปลความอิ่มใจมีความชุ่มชื่นในการเจริญภาวนา ภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตามมีจิตชุ่มชื่นมากไม่อยากอิ่มไม่อยากเบื่อไม่อยากจะเลิก เพราะจิตเป็นสุขมีอารมณ์สบายมีความปลาบปลื้มมาก อย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิคือเฉียดฌาน ถ้าจิตเข้าถึงปีติชั่วขณะเดียว อาการของปีติจะมีห้าอย่าง ขบรรดาญาโยมผู้บริษัทจำไว้ด้วย จำไว้แล้วถ้าอาการอย่างนั้นปรากฏก็จงอย่าคิดไปเปลี่ยนแปลงอย่าไปยับยั้งอาการปล่อยมันตามเรื่อง ถ้าปีติเข้าจุดไหนมันจะมีอาการอย่างนั้น ถ้าสมาธิสูงขึ้นไป อาการอย่างนั้นก็จะหายไป อาการของปีติมีห้าอย่างคือหนึ่งขนพองสยองเกล้า มีขนลุกสู้ซา สองน้ำตาไหล สามร่างกายโยกโคลงโยกไปโยกมาโยกข้างหน้าโยกข้างหลัง สี่ตัวลอยขึ้นบนอากาศห้ามีอาการซาบซ่าน แต่อาการทั้งห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ขอจงอย่าสนใจปล่อยมัน มันจะเป็นยังไงก็ช่างในเมื่ออาการอย่างนี้เกิดจิตจะมีความเอิบอิ่มมากมีความปลาบปลื้มมากอารมณ์จะทรงตัวมาก มันจะเป็นแค่ครู่เดียวหรือประเดี๋ยวเดียวมันก็สลายตัวหายไป ตอนที่อาการอย่างนั้นหายไปจิตเข้าถึงความเป็นสุขจะมีความสุขเยือกเย็นมาก ที่เป็นความสุขที่เราไม่เคยรับมาก่อนในการก่อน พอจิตเข้าถึงสุขแล้วความสงบของความเป็นสุขจิตก็เข้าถึงฌานสมาบัติ เป็นฌานสมาบัติขั้นต้นคือปฐมฌานหรืออาจจะเป็นฌานอื่นก็ได้ ถ้าว่าจิตจะเข้าถึงฌานหรือไม่ถึงให้สังเกตตามนี้ ถ้าอารมณ์ของเรามีการนิ่งมีความสบายมีจิตเป็นสุข หูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใสมาก รู้เรื่องทุกอย่างแต่ว่าจิตไม่รำคาญในเสียง หูได้ยินเสียงแต่จิตไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้เป็นปฐมฌาน แต่ว่าฌานอย่างนี้เกิดกับเราจะไม่นานนัก ฌานจะค่อยๆคลายตัวลงมา เข้าถึงอารมณ์ปกติที่เรียกว่าภวังค์ภวังค์คืออารมณ์ปกติ เมื่อหูไม่รำคาญในเสียงถือว่าเป็นฌานที่หนึ่ง คือปฐมฌาน แต่ว่าถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สองขึ้นไปฌานสองสามสี่ก็ตาม จะไม่มีอาการภาวนาอันนี้ขอบอกไว้ด้วยที่ได้คิดว่าจะไม่พูด ถ้าฌานที่หนึ่งนี่ยังรู้ลมหายใจเข้าออก ยังรู้การภาวนาถ้าฌานที่สอง ฌานที่สองยังรู้ลมหายใจเข้าออกแต่ลมหายใจเข้าออกเบาลงมีความรู้สึกเบาลง แปลว่าคำภาวนาหายไป จิตจะมีความเป็นสุขมากมีความเอิบอิ่มมากมีการสงบมากเป็นฌานที่สอง ถ้าถึงฌานที่สามคำภาวนาก็หายไปเหมือนกัน ลมหายใจเข้าออกจะเบาลงกว่าเดิมมากจะมีความรู้สึกน้อยๆแต่การทางกายรู้สึกว่าตึงเป๋งท่านนั่งก็เหมือนนั่งเครียดนอนก็เหมือนนอนเครียด จิตไม่มีความเป็นสุขแต่จิตทรงสมาธิแนบแน่นมากอันนี้เป็นอาการของฌานที่สาม ถ้าอาการของฌานที่สี่จิตจะไม่รู้สึกลมหายใจเข้าออก ถ้าอาการฌานที่สี่อย่างหยาบ ถ้าเขาเครื่องขยายเสียงดังๆมาเอาลำโพงวางข้างๆเราจะรู้สึกได้ยินเสียงแว่วน้อยๆเท่านั้นเอง ถ้าเป็นฌานที่เสียละเอียดหูจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามีลมหายใจเข้าออกจะไม่แบการของฌานที่สี่จิตจะมีลุกความสว่างโพลงมากจิตเป็นสุขมากจิตอารมณ์เป็นหนึ่ง รวมความว่าอาการของสมถะภาวนาถึงฌานสี่ก็จบกัน คำว่าฌานสี่ก็หมายความว่าจะไม่รู้ลมหายใจเข้าออก แล้วก็ทิ้งอารมณ์ภาวนา จิตเป็นเบกขาทรงตัวเฉยๆมีอารมณ์เป็นหนึ่ง เพราะหูไม่ยินเสียงภายนอกในแบบการของฌานสี่ แต่คำว่าฌานโลกีนิบรรดาญาโยมพุทธบริษัท จะทรงอยู่ได้ไม่นาน จะเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ฌานไหนก็ตาม ท่านคิดว่าถ้าถึงฌานนั้นๆจะทรงได้สักครึ่งชั่วโมงบ้างหนึ่งชั่วโมงบ้างอันนี้ไม่จริง การจะทรงเวลาได้นานต้องมีการฝึกฝนเป็นพิเศษ ถ้าเราปฏิบัติไปถ้าจิตเข้าถึงฌานสักประเดี๋ยวเดียวจิตจะเคลื่อนตัวลง จะไหลลง ไหลลงถึงอุปจารสมาธิแต่ว่าเวลานั้นจิตเป็นสุข ถ้าจิตก็เคลื่อนลงมาถึงอุปจารสมาธิขณะที่จิตเป็นฌานขอทราบไปด้วย ที่มีญาติโยมหลายคนเคยถามว่าขณะที่มีอารมณ์ดิ่ง อารมณ์ดิ่งมีอารมณ์ตั้งมั่นมีการทรงตัวดีตอนนั้นจะทำอะไร ตอนนี้เขาบอกว่าเวลานั้นเป็นอารมณ์ของฌานไม่ต้องทำอะไร ถึงทำอะไรมันก็ทำไม่ได้เพราะอารมณ์เป็นหนึ่งอย่างเดียว จิตจะทรงตัวอย่างเดียว ต่อมาเมื่อจิตเคลื่อนลงมาถึงอุปจารสมาธิมีอารมณ์เบาขึ้น จิตมีความรู้สึกว่าคิดได้ตอนนี้จะคิดเคลื่อนไหวได้ ถ้าจิตทรงตัวเป็นดิ่งอย่างนั้นนานๆสักชั่วครู่หนึ่งประเดี๋ยวหนึ่งก็ตาม จิตจะสงบสงัดจากนิวรณ์ เมื่อจิตสงบสงัดจากนิวรณ์ปัญญาก็จะเกิด แต่เวลานั้นปัญญาเกิดมันยังคิดไม่ได้เพราะฌานคุม ต่อมาเมื่อจิตเคลื่อนลงมาต่ำถึงอุปจารสมาธิ สมาธิยังมีอยู่แต่สมาธิมีกำลังเบาแต่กำลังของฌานยังคุมสมาธิตัวนั้นอยู่จะมีการทรงตัวอยู่มากแต่เคลื่อนคิดเคลื่อนไหวได้ ตอนนี้ปัญญาจะเกิด คำว่าปัญญาเกิดก็มีหลายๆคนเคยไปถามที่วัด ถามว่าปัญญามันเกิดขึ้นได้ยังไงอาตมาก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน อาการที่ปัญญาจะเกิดขึ้นก็ขอตอบตามตรงไปตรงมาตามตำราว่าเพราะจิตสงัดจากนิวรณ์5ประการ เวลานั้นอารมณ์ของนิวรณ์ห้าประการจะไม่มีในใจคือหนึ่งความรักในระหว่างเพศ สองอารมณ์ไม่สบายใจไม่ชอบใจ สามความง่วง สี่จิตฟุ้งซ่านห้าสงสัยทั้งหมดนี้ไม่มีในเวลานั้น ในเมื่อการทั้งห้าอย่างที่เป็นตัวตัดความดีไม่มีในเวลานั้นก็เหลือแต่ความดี ตอนนั้นจิตจะเกิดปัญญาปัญญาตัวที่เกิดขึ้นก็มีความรู้สึกถ้าเกิดในเบื้องต้น ก็จิตจะรู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้เป็นวิปัสสนาอย่างอ่อน อนิจจังมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นของไม่เที่ยง กายเราก็ไม่เที่ยงกายคนอื่นก็ไม่เที่ยงกายคนก็ไม่เที่ยงกายสัตว์ก็ไม่เที่ยง ก้อนวัตถุแท่งทุกวัตถุต่างๆก็มีสภาพไม่เที่ยงเหมือนกัน มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุด ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยง แต่เรายังมีโมหะคือความหลงหลงว่ามันเที่ยง จึงหลงว่าร่างกายของเราจะไม่แก่ ร่างกายของเราจะไม่ป่วย ร่างกายของเราจะไม่ตาย เมื่อคิดอย่างนี้ถ้าร่างกายของเราเกิดความแก่เกิดขึ้นการคล่องตัวไม่มี ความทุกข์ก็เกิด ร่างกายป่วยขึ้นมาความทุกข์ก็เกิดเขาไม่ยอมรับความเป็นจริงถ้าร่างกายจะตายขึ้นมาความทุกข์ใจก็เกิด เมื่อเราจะหนีตัวทุกข์ได้เพราะการยอมรับนับถือตามความเป็นจริงยอมรับว่าร่างกายนี้มันต้องแก่ไปทุกวัน สักวันหนึ่งข้างหน้าร่างกายต้องป่วย ในที่สุดก็ร่างกายต้องตายนี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะ เป็นวิปัสสนาญาณอย่างอ่อน ถ้าวิปัสสนาญาณอย่างสูงก็จิตเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ คือสังขารุเปกขาญาณแปลวางเฉยในร่างกายทั้งหมด ร่างกายเราร่างกายคนอื่นร่างกายทุกสัตว์วัตถุธาตุต่างๆเฉยหมด ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกฎธรรมดาของร่างกายที่เกิดขึ้น เมื่อร่างกายเกิดขึ้นแล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นของธรรมดา ถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นของธรรมดามันจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนใจเราก็เฉยไม่มีความเป็นทุกข์ ต่อไปถ้าร่างกายก็มีความแก่เกิดขึ้นก็ถือว่าธรรมดาของร่างกายนี้มันแก่ ถ้าร่างกายมันป่วยก็ถือว่าธรรมดาของร่างกายทุกร่างกายมีการป่วยเหมือนกัน เป็นธรรมดาในที่สุดมันจะตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นี่แม้การวางเฉยในร่างกายคือความทุกข์จากความแก่ก็ไม่มี ความทุกข์จากความป่วยก็ไม่มี ความทุกข์จากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็มีความทุกข์ที่ความตายจะเข้ามาถึงก็ไม่มี ข้อนี้เป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูง นี่ขอบอกว่าไม่เป็นเราเราตอนนี้ก็มาสังเกตอารมณ์ อาการของจิตในขณะที่วิปัสสนาญาณเกิดขึ้น กับตัววิปัสสนาญาณอย่างหยาบมีแต่ว่าไม่ปรากฏชัดมีจะมีอาการทางจิตต่างกัน คำว่าสมถะวิปัสสนานี่ความจริงมันแยกกันไม่ได้นะ ว่าที่แยกกันได้จริงก็แค่พูดความจริงแยกไม่ได้วิปัสสนาคือตัวปัญญา สมถะคือสมาธิแล้วก็ต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน การเจริญวิปัสสนาญาณนี่เจริญสมาธิและกรรมฐานที่เรากรรมฐานก็แล้วกันรวมตัวดี การเจริญกรรมฐานจะมีผลได้ตรงหนึ่งต้องเป็นคนมีปัญญาก่อน ถ้าปัญญาไม่มีก่อนนี่เจริญกรรมฐานไม่ได้ คนมีปัญญาจึงมีความเข้าใจว่าศีลดี นั้นการเจริญกรรมฐานต้องมีศีลเป็นเครื่องรับรอง ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์สมาธิไม่เกิด ถ้าศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องเมื่อไรจิตมีความเยือกเย็นสมาธิก็เกิดนี่เป็นพื้นฐานกัน เมื่อสมาธิเกิดแล้วมีจิตเยือกเย็นมีอารมณ์เป็นสุขปัญญาก็เกิดปัญญาตัวตัดกิเลสเกิดขึ้น ตอนนี้อาการของจิต ขณะที่จิตทรงสมาธิหรือฌานสมาบัติในด้านท่านฌานโลกีโดยเฉพาะ กำลังวิปัสสนาญาณยังอ่อนอยู่ มีคุมปัญญามีแต่ปัญญายังอ่อนวิปัสสนาญาณคือปัญญา เวลานั้นกำลังสมาธิจะมีการคุมจิตนับแน่นมากรู้สึกหนักหน่วงมาก สมาธิทรงตัวหนักแล้วก็แน่น จะมีความรู้สึกว่าเราฮึบฮับในด้านสมาธิดีมาก มีการทรงตัวดีมากมีอารมณ์ดิ่งดีมากหนักมาก ต่อไปในเมื่อปัญญาเกิดขึ้น วิปัสสนาญาณคือปัญญา ความรู้สึกดีรู้สึกชั่วการตัดกิเลสเริ่มมีขึ้น อาการดิ่งอาการหนักของทางใจจะเริ่มคลายตัว ถ้าปัญญาเกิดมากจิตจะมีอารมณ์เบา เบามากความแนบแน่นสนิทอย่างอื่นอย่างก่อนๆไม่มี ทีนี้หลายหลายคนก็มีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเสื่อมจากความดีเสียแล้วหรือแต่ความจริงไม่ใช่ ไอ้ตอนที่แน่นๆเป็นกำลังของฌานโลกีปัญญายังน้อยไป ก็ลงความกิเลสที่เราตัดเรายังไม่ได้ตัด เพียงแต่เพียงว่ากดคอกิเลสไว้ คล้ายๆกับว่าคนกดคอเสือ เสือมันยังไม่ตายก็ต้องใช้กำลังใจอย่างหนักคำว่าเสือในที่นี้ก็คือนิวรณ์5ประการ นิวรณ์ห้าประการคือข้อหนึ่งพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ประการที่สองความไม่พอใจ ประการที่สามความง่วงประการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านประการที่ห้าความสงสัย เจ้าห้าตัวนี้เป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง คือจิตเราไม่เกิดปัญญาเพราะนิวรณ์ห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามากวนใจปัญญาจะไม่เกิด นี่ตอนที่ปัญญาเกิด ตอนนั้นกิเลสทั้งห้าประการนั้นมันยังไม่ตาย แล้วก็ใช้กำลังฌานคือความแนบนิ่งของอารมณ์กดเข้าไว้จึงมีความแน่น ต่อมาเมื่อปัญญาเกิดขึ้น ปัญญาเกิดขึ้นปัญญาเริ่มเข้าตัดกิเลส การตัดกิเลสก็หมายความจิตเริ่มรู้ตามความเป็นจริง ว่าความพอใจในของสวยก็ดีความไม่พอใจของในความโกรธก็ดี ความง่วงก็ดีความฟุ้งซ่านก็ดีความสงสัยก็ดีอันนี้เป็นของไม่ดี เป็นกิเลสหยาบคือความเศร้าหมองของจิตอย่างหยาบที่ทำปัญญาถอยหลังคือเป็นการไร้ปัญญา ตอนนี้เราจะไม่หลงไหลในรูปเราจะไม่หลงไหลในเสียงเป็นต้น เพราะว่าการใช้ปัญญาเข้าไปตัดคิดว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีเป็นอนิจจังมีความไม่เที่ยง ไม่มีรูปประเภทไหนที่มีสภาพทรงตัว รูปคนก็ไม่ทรงตัว รูปสัตว์ก็ไม่ทรงตัวรูปวัตถุก็ไม่ทรงตัว ถ้าคนและสัตว์แก่ลงไปทุกวันวัตถุก็เก่าไปทุกวัน ในที่สุดของรูปก็พังหมดตอนนี้ปัญญาเกิดแล้ว จิตเริ่มคลายการเกาะในรูป เมื่อจิตเริ่มคลายเกาะในรูปอย่างนี้กำลังของสมาธิที่มันแนบแน่นมันยังแน่นอยู่แต่เกิดปัญญาอารมณ์เริ่มเบา คล้ายๆกับว่าเรากดคอเสือไว้แต่นี่มาฟันขาเสือ การตัดรูปเหมือนกับฟันขาเสือข้างหนึ่งตัดเบาๆตัดไม่ได้มากนักก็ตัดขาเสือก็เสือก็มีกำลังน้อยลง ต่อไปถ้ากำลังแก่กล้าขึ้นมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ มนุษย์โลกหามุมไหนก็มุมไหนก็ตามไม่มีความสุขมีความทุกข์ทุกมุม จะเกิดเป็นคนอันดับไหนก็ตามตั้งแต่ยาจกเข็ญใจถึงพระมหากษัตริย์ก็มีความแก่เหมือนกัน มีความป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกัน มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเหมือนกันมีความตายในที่สุดเหมือนกัน และทุกจุดในชีวิตจะเต็มไปด้วยความทุกข์เหมือนกันหมด เห็นโลกนี้เต็มด้วยความทุกข์ เมื่อเห็นโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์จิตใจก็เบื่อหน่ายในโลก เมื่อเบื่อหน่ายในมนุษย์โลกปัญญาก็คิดต่อไปถ้ามีปัญญานะ เห็นว่าโลกมนุษย์ไม่น่าอยู่มันเป็นความทุกข์มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ต่อไปปัญญาก็ก้าวต่อไปถ้ามนุษย์โลกเป็นทุกข์เทวโลกและพรหมโลกล่ะ เทวโลกและพรหมโลกมีสภาพเป็นทิพย์ทุกอย่างสถานที่อยู่ก็เป็นทิพย์ ร่างกายก็เหมือนทิพย์ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทิพย์หมด การบริโภคอาหารก็ไม่ต้องมีในเทวโลกและพรหมโลกมีอีกความอิ่มตลอดเวลา ความหนาวก็ไม่มีความร้อนไม่มีความเหน็ดเหนื่อยก็ไม่มีความป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มี ความแก่เฒ่าชราก็มีแต่มีการจุติ มีการเคลื่อนถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องเคลื่อนจากมนุษย์โลกมาพรหมโลกและเทวโลก ไปไหนไปเป็นมนุษย์บ้างไปเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างตามกฎของกรรม แล้วก็ปัญญาก็มองเห็นว่าในเมื่อมนุษย์โลกเต็มในความทุกข์ไม่น่าอยู่เทวโลกกับพรหมโลกก็ไม่น่าอยู่เหมือนกัน เพราะอะไรเทวโลกกับพรหมโลกมีความสุขจริง ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยในการงาน ไม่ต้องลำบากในการป่วยไข้ไม่สบายไม่ต้องมีร่างกายแก่ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องชำระร่างกายทุกอย่างไม่ต้องทำหมด คำว่าสกปรกคือความหนักใจในเทวโลกกับพรหมโลกไม่มี แต่ว่าในที่สุดของเทวโลกพรหมโลกเราก็ต้องจุติ เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องเคลื่อนจากพรหมโลกสู่เทวโลกลงมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ที่อย่างดีนะ ถ้าบางคนมีกรรมที่เป็นบาปยังอยู่กรรมที่เป็นบาปก็พาลงนรกไปเลย ก็รวมความว่าปัญญาก็มองเห็นอีกว่าเทวโลกกับพรหมโลกไม่ดีแท้ไม่น่าอยู่ ในสุดกำลังใจก็ตัดสินใจเพื่อนิพพาน ต้องค่อยๆก้าวไปตามนี้นะ เมื่อกำลังเห็นมนุษย์โลกเป็นทุกข์เทวโลกกับพรหมโลกไม่สุขจริง ความรักนิพพานจริงจริงๆก็เกิดขึ้น เมื่อการต้องการนิพพานต้องการตรงไหนตัดยังไงถึงจะถึงที่พระสารีบุตรแนะนำพระว่าตัดตัวเดียวคือสักกายทิฏฐิ และตามที่พระเจ้าเทศน์ให้ท่านพายะฟัง ท่านพายะฟังแล้วบรรลุอรหันต์ทันทีก็คือสักกายทิฏฐิเหมือนกัน แต่พระเจ้าทรงตรัสเทศชัด ว่าพายะเธอจงอย่าสนใจในรูป นั่นคือตัดรูปเสียอารมณ์ตัดรูปรูปของเราตัวอื่นไม่เป็นไม่สำคัญ รูปคนอื่นเป็นยังไงก็ช่างแต่รูปกายของเราจะตัดทิ้งไป คำว่าตัดทิ้งไม่ใช่ฆ่าแต่หมายความว่าจิตของเราคิดว่าต่อนนี้ไปขึ้นชื่อรูปอย่างนี้ ที่มีความเกิดในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุด ขณะที่ทรงชีวิตอยู่ก็มีความแก่มีความป่วยมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีความตายในสุดเราไม่ต้องการอีก ถ้าร่างกายนี้สลายตัวอะไรจุดเดียวที่เราไปนั่นคือนิพพาน หลังจากนั้นพยายามตัดความโลภ ด้วยการให้ทาน พยายามระงับความโกรธด้วยการรักษาศีล ตัดความหลงในรูปในการเจริญภาวนาอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า เมื่อทำถึงแค่นี้ก็ถือว่าจบวิปัสสนาญาณตอนนี้ไปก็นาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน